วัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องข้าวตังนะคะจะมา เล่นเกมนี้ ให้ดูนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยค่ะไปกันเลย
ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ ว่าไง ผมอยากได้อันนี้
เดี๋ยวเราไปทำลิปสติกกันก่อนเลยนะคะ
เลือกคะแนนของดอกไม้ที่ต้องการทำลิปสติกที่ต้องการทำลิปสติก กุหลาบ ยินดีต้อนรับสู่สวนของฉัน ช่วยฉันตัดดอกกุหลาบหน่อยสิ
ตอนนี้นะคะเราก็มาตัดดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็ตัดไปเรื่อยๆเลย
เรามาเก็บดอกไม้กันเถอะ
แล้วก็เอาส่วนที่มันเหี่ยวๆนะคะ ทิ้ง แล้วส่วนที่มันไม่เหี่ยวก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ โอเคเต็มแล้ว โอเคเอาใส่เลยนะคะ อันสุดท้ายแล้วค่ะ
เรามาทำลิปสติกกันเถอะ
เรานะคะก็ต้อง
เรามาเก็บกลีบดอกไม้กันเถอะ
เหมือนในเกมสับแตงโมอันนั้นเลยอะค่ะแต่มันคนละแบบกันค่ะ เพื่อนๆเห็นได้นะคะว่ามันจะมีขีดอยู่ตรงนี้นะคะเป็นขีดของดอกกุหลาบค่ะ พอมันเต็มนะคะเนี่ยมันเต็มแล้วแล้วดอกกุหลาบมันก็จะหล่นร่วงลงมาแบบนี้ค่ะ
เลือกของหนึ่งชิ้นเพื่อใช้กับกลีบดอกไม้
ตอนนี้นะคะน้องข้าวตังยังเลือกไม่ได้เลยว่าจะเอาไหนแต่เงินน้องข้าวตังมีเยอะมาก งั้นไม่ต้องซื้อหรอกค่ะเดี๋ยวเปลืองตังค์ น้องข้าวตังเก็บนานมากเลยนะคะ โอเค แล้วเราก็ตักอันนี้นะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ แต่คล้ายๆผงเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็มัด แล้วเรานะคะก็ มาปั๊มลิปสติกค่ะด้วยที่นวดแป้งค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อย
วิธีทำลิปสติกนั้น เราจะต้องใช้ขี้ผึ้ง ชั่งตวงขี้ผึ้งด้วยตราชั่ง
ตอนนี้นะคะเราต้องมาชั่งนะคะ อีกชิ้นหนึ่ง เค้กค่ะ
วิธีทำลิปสติก เราจะต้องใช้น้ำดอกไม้ ตวงน้ำดอกไม้บนตราชั่ง
หนึ่งแล้ว ต่อไปก็สอง สาม เค แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ เป็นน้ำลิปสติกนี่แหละค่ะ แล้วเราก็เปิดแก๊ส ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาได้เลยนะคะ ก็พิมพ์คำว่า
ส่วนผสมสำหรับการทำลิปสติกพร้อมแล้ว เทส่วนผสมทำลิปสติกลงในพิมพ์
แพนด้าน้อยนะคะ ก็พิมพ์คำว่าเกมแพนด้าน้อยก็ได้ค่ะ หรือจะพิมพ์คำว่าแพนด้าน้อยอย่างเดียวก็ได้ เคเต็มแล้ว แล้วเรา อยากให้มันล้นนะคะ ถ้ามันล้นเดี๋ยวมันจะเกิดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะตังทำให้ดู ถ้ามันล้นนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลย
ตายแล้ว เยอะเกินไปแล้ว มาลองกันอีก
นี่นะคะ เราต้องห้ามให้มันล้น เราต้องทำให้มันพอดีพอดีกับลิปสติกนะคะ เราเอาแช่ตู้เย็นกันเลยค่ะ
เรามานำลิปสติกไปแช่ในตู้เย็นให้แข็งกันเถอะ
โอเคค่ะ เราก็กดปุ่มนี้นะคะ นี่ค่ะปุ่มนี้เลย เดี๋ยวนะคะตังวงไว้ให้ดูนะคะ โอเคค่ะ เราก็ถือ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากดกันต่อเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ
เลือกภาชนะบรรจุลิปสติก
เราจะเอาเป็นหัวใจดีกว่าค่ะ แล้วก็ตังมีหัวใจ แล้วเราก็เอาไหนดีอันนี้ แล้วก็อันนี้ใส่อันนี้ค่ะ น่าจะพอแล้วนะคะ ไปกันเลย เราก็จะได้ลิปสติกทำเองมาค่ะ เราก็เอาไปเสิร์ฟเลย แล้วก็เก็บเงินไปนะคะ
ขอบคุณที่มาเลือกประเภทของดอกไม้ที่ต้องการทำช่อดอกไม้
เพื่อนๆชอบดอกไม้อันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกน้องข้าวตังด้วยนะคะ
คาร์เนชั่น ยินดีต้อนรับของฉัน ช่วยฉันตัดดอกคาร์เนชั่นหน่อยสิ
ตอนนี้นะคะน้องข้าวตังก็ตัดไปนะคะ
เรามาเก็บดอกไม้กันเถอะ
น้องข้าวตังนะคะอาจจะไม่ได้เล่น Roblox ให้ดูก็เพราะว่า Roblox ของน้องข้าวตังเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ น้องข้าวตังไปอัปเดตมาแล้วแต่มันก็ไม่ได้อะค่ะเต็มละ มันเล่นไม่ได้เลย พออัปเดตก็เล่นไม่ได้
มาเตรียมทำน้ำหอมกันเถอะ
เดี๋ยวน้องข้าวตังนะคะจะเอาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ตัดก้านมันเลยค่ะแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ อันนี้ต้องฉีดน้ำหอมค่ะ แล้วก็ เอานี่มาเลยนะคะแล้วก็ตัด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  แล้วก็ชืบ เอาวางไว้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็เอาน้ำหอม มาฉีด
เลือกของหนึ่งชิ้นเพื่อลงสีดอกไม้
เราเอาอันนี้ดีกว่าค่ะ เอาสีไหนดีคะเพื่อนๆ เอาสีฟ้าดีกว่าค่ะเดี๋ยวข้าวตังชอบสีฟ้า แล้วก็ ดู สีแดง
ดูสิ สีของดอกไม้เปลี่ยนไปแล้ว
โว้เป็นสีชมพูเลยค่ะ ลองสีแดงผสมกับสีเหลืองดูนะคะ โว้กลายเป็นสีส้มค่ะ
ดูสิ สีของดอกไม้เปลี่ยนไปแล้ว
โว้ ต่อไปลอง แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวน้องข้าวตังลองสีผสมโว้กลายเป็นสีเขียวค่ะ
ดูสิ สีของดอกไม้เปลี่ยนไปแล้ว
โอ้ กลายเป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้นี้มาใส่เลยนะคะ เราก็เอา ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มเลยนะคะ ก็เอาเป็นโซ่แบบนี้
เรามาตกแต่งช่อดอกไม้กันเถอะ
เอาอันไหนดีคะอันนี้ดีกว่าค่ะสวยดี น้องข้าวตังนะคะเพิ่งโหลดมาเล่นน้องข้าวตังก็ยังไม่รู้อะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะน้องข้าวตังเพิ่งโหลดมาเล่น โอเคตัดออกสิโอเคค่ะ
เรามาห่อดอกไม้กันเถอะ
แล้วก็ห่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเดี๋ยวพอน้องข้าวตังเล่น Roblox ได้เดี๋ยวน้องข้าวตังจะถ่ายคลิป Roblox แล้วก็ Minecraft ตอนเล่นกับพี่ปั้นนะคะ เอาอันนี้ดีกว่าค่ะสวยดีค่ะ โอเคค่ะแล้วเราก็ เอาอันไหนดีอะ ไม่เอาดีกว่าเอาแต่เอา อันฟรีๆน่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ แล้วน้องข้าวตังนะคะก็จะเอาให้คนนี้เลย แล้วเรานะคะก็เก็บเงินไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ขอบคุณที่มานะคะ คุณชอบถุงดอกไม้แห้งแบบไหนล่ะ
เราเอาอันนี้ดีกว่าค่ะ
ลาเวนเดอร์
ดอกลาเวนเดอร์เหรอ
นี่คือสวนของมิวมิว เรามาเก็บดอกลาเวนเดอร์กันเถอะ
เดี๋ยวเราก็เก็บกันไปนะคะ โอเคค่ะ เราเอามาใส่เลยค่ะมาใส่เอามาใส่แล้วก็เอาผูกเลยใช่ไหมเอาผูกจริงๆด้วย ผูก โอเค วิธีการผูกนะคะก็ไม่ต้องกดอะไรเลยค่ะก็รอมันผูกให้ค่ะ รอมันผูกให้เองเลยค่ะ
นำลาเวนเดอร์ที่ช้ำออก
กดแบบนี้นะคะแม่น้องข้าวตังสอนทำมาแล้ว โอเคค่ะ
นำลาเวนเดอร์ที่ช้ำออก
เราก็นำลาเวนเดอร์ที่ช้ำออกไปนะคะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตนะคะว่าทำไมน้องข้าวตังนะคะไม่ถ่ายคลิปนะคะก็เพราะว่าตอนนั้นนะคะน้องข้าวตังนะคะลบที่ถ่ายคลิปไปแล้วก็เพราะว่ามันแบบว่าเครื่องน้องข้าวตังเต็มค่ะแล้วก็มาโหลดใหม่ค่ะแล้วมันก็ไม่เต็มแล้วค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็เอาใส่เลยนะคะ ก็กด กับสีเหลืองๆค่ะ ที่มันเป็นรูปแบบ
เลือกของเป็นชิ้นเพื่อกลิ้งบนกลีบดอกไม้
เปิดทีวีอะค่ะ อันนี้แค่6 บาทเองเอาอันนี้ดีกว่า แค่6 บาทเองอะค่ะ น้องข้าวตังไม่ได้อยากเสียตังค์นะคะ ก็เพราะว่าน้องข้าวมันแค่6 บาทเอง แต่ถ้ามันหลายบาทน้องข้าวตังจะไม่ซื้อค่ะ ถ้ามัน10 บาทเนี่ยไม่ซื้อหรอก เอ้ยเอา ค่ะ เอาให้หมด เทหมดค่ะ เทลงไปแล้วก็เล
ผสมส่วนประกอบ
ือก เอาอันนี้ดีกว่าค่ะ น้องข้าวตังชอบอันนี้ เรียนมาเลยค่ะ
ข้าวสาลี
เอาเป็นข้าวสาลีเลยค่ะ แล้วก็หมุนค่ะ ลาเวนเดอร์มันจะแบบ คลุกเคล้าไป พัดเลย โอเคค่ะ เรียบร้
เลือกภาชนะบรรจุถุงเล็กๆ
อย เอาอันไหนดีคะ เอาอันนี้ดีกว่าค่ะ เป็นรูปหัวใจ ปึ๊บ
เย็บให้ได้แบบนี้
เดี๋ยวน้องข้าวตังจะมาเย็บนะคะ เพื่อนๆช่วยน้องข้าวตังดูหน่อยนะคะ ว่ามันเย็บแบบไหน แล้วก็มาอันนี้ใช่ไหมคะ โอ้ยมาอันนี้ก่อน ค่อยลงมา แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ มาตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ทำภารกิจเสร็จแล้วค่ะ เอาไหนดีคะ ยังเลือกไม่ถูกเลย เอานี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะกดติ๊กเลย โบผลงานตัวเองสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณที่มานะคะ
ขอบคุณที่มานะคะ
งานคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะค่ะใครก็น้องๆก็อย่าลืมกดไลค์
ว่าไง ฉันอยากซื้อของ
กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องข้าวตังด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปในการดูคลิปใหม่ๆของน้องข้าวตังนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่มานะคะ ยินดีต้อนรับ